นะปวดรองช้ำเป็นระยะเวลานานแล้วนะแล้วก็ไปนวดมาแล้วยิ่งปวดเยอะขึ้นเนี่ยตำแหน่งตรงนี้ที่เจ็บเยอะนะครับคือตำแหน่งตรงนี้นะที่มันเป็นปัญหาของรองช้ำนี่คืออะไรคือว่าหนึ่งนะคือมันมีการอักเสบหรือว่าการฉีกขาดของเส้นเอ็นตรงนี้นะอันที่สองคือเวลาเรายืนหรือว่าเดินนานๆมันจะทำให้ชั้นไขมันตรงนี้มันแฟบลงไปแล้วทำให้เกิดการอักเสบตรงนี้งั้นคนไข้เนี่ยเวลาตื่นมาตอนเช้าปุ๊บเนี่ยเวลาย่ำลงเตียงก้าวแรกหรือว่านั่งนานๆแล้วลุกลุกยืนก้าวแรกมันจะเจ็บตรงตำแหน่งตรงนี้เยอะอันนี้หนึ่งนะฮะงั้นแนวทางในการรักษาเลยนะเนื่องจากว่าตอนนี้มันมีการอักเสบเนี่ยหนึ่งก็คือเราจะฉีดยาเพื่อลดการอักเสบในตำแหน่งตรงนี้ตรงนี้นะครับอันนี้หนึ่งอันที่สองคือรองเท้าเนี่ยต้องใช้รองเท้าที่เป็นนิ่มๆพื้นนิ่มๆเนาะถ้าเป็น memory foam น่าจะดีมากนะครับอันที่สามคือมันจะมีที่พยุงนะครับ ตรงนี้นะหลักการก็คือว่ามันจะเป็นลมเวลาเราเหยียบลงไปเนี่ยเหยียบตรงนี้มันจะเป็นลมขึ้นมาตรงนี้แล้วปล่อยยกขึ้นมามันจะกันกระแทกนะ นะอันนี้นะฮะอันนี้มันจะช่วยกันกระแทกได้ดีขึ้นสวมใส่ตลอดเวลาเวลานอนก็ถอดออกต่อมาก็คือว่าเวลาเดินในบ้านให้ใส่รองเท้าด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดเดินเดินเท้าเปล่าเวลาเหยียบมันจะเจ็บมากขึ้นพวกนี้จะใช้ระยะเวลารักษานานหน่อยนะเจ็ดแปดเดือนเลยนะบางทีนะนอกจากนี้ก็ให้ฝึกยืดนะฝึกยืดเอ็นร้อยหวายนะวิธีฝึกยืดเอ็นร้อยหวายก็คือให้เหยียบนี้แล้วโน้มตัวไปด้านหน้าก็จะเป็นการยืดเอ็นร้อยหวายให้ ดีขึ้นได้นะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นแนวทางนะครับยานี่ปวดก็ทานไม่ปวดไม่ต้องทานเนาะที่แนะนำนะครับ